สวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับ มื้อนี้บ่าว chon ก็มาเก็บลำมันนะครับ เก็บท่อนพันธุ์มันสำปะหลังไว้ทำพันธุ์นะครับ ท่อนน้อยๆ เตี้ยๆ นะครับ พี่น้องนี่นะครับ ลำบ่ใหญ่นะครับ แล้วเดี๋ยวจะพาดูหัวนะครับ ว่าหัวจะเป็นจังใดนะครับ สำหรับลำเล็กๆ นี่นะครับ การฉีดน้ำหมักมูลหมูนะครับ พี่น้อง ต้นจะบ่สูงนะครับ ต้นจะบ่สูง แต่จะไปเลี้ยงหัวนะครับ สำหรับการฉีดน้ำหมักมูลหมูนะครับ เราจะไปดูหัวมันว่าจะเป็นจังใด มาแล้วเราจะมาดูกันนะครับ มาเบิ่งหัวมันนะครับ ตอนนี้ก็เก็บท่อนพันธุ์นะครับ เอาไว้ทำพันธุ์นะครับ พี่น้อง รู้สึกว่าท่อนพันธุ์ก็สั้นนะครับ ได้บ่หลายนะครับ มันสั้นมันน้อยนะครับ แต่น้อยๆ นี่หัวจะเป็นจังใดนั่น เดี๋ยวจะมาเบิ่งกันนะครับ พี่น้อง ก็บ่เว้าหลายยายห่างนะครับ มาทำงานกันเลยนะครับ กับบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนในมื้อนี้นะครับ ทรงคือฝนสิตกนะครับ พี่น้อง ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้บ่าว chon นำเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ ลำน้อยๆ นะครับ น้อยๆ จังซี่นะครับ ว่าจะมีหัวบ่นะครับ เราจะมาเบิ่งกันนะครับ มีหัวให้บ่พี่น้องนะครับ ว่าเป็นจังใด นี่นะครับ เห็นแล้วหัวนะครับพี่น้อง ดินนี่ร่วนนะครับ เพราะว่าเฮารองพื้นด้วยมูลหมูอัดเม็ดนะครับ แล้วเฮาก็สีดด้วยน้ำหมักขี้หมูนะครับพี่น้อง นี่นะครับ สำหรับหัว ก็ถือว่าพอสมควรนะครับ มีหัวอยู่นะครับ ลำน้อยๆ แต่หัวใหญ่นะครับพี่น้อง สำหรับมันพันธุ์เหลืองตีนเต่านะครับ ที่ให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ผลงานมูลหมูอัดเม็ด แล้วก็ฉีดน้ำหมักขี้หมูนะครับ นี่นะครับ ดินจากที่เฮาใส่มูลหมูอัดเม็ดนะครับ แล้วก็ฉีดน้ำหมักขี้หมูนะครับ นี่นะครับ คือหัวมันนะครับ จะหัวยาวและก็ใหญ่พอสมควรอยู่นะครับ สำหรับในแปลงนี้นะครับ กับลำน้อยๆ นะครับ ซึ่งเฮาฉีดน้ำหมักมูลหมู ลำจะบ่ใหญ่นะครับ พี่น้อง ลำจะน้อย แต่ว่าจะมีหัวนะครับ ได้หัว ได้หัวคักอยู่พี่น้องนะครับ หัวยาว แล้วเฮาค่อยมาลุ้นกันตอนสิก่นนะครับ ตอนเฮาสิขุดนะครับ พี่น้อง ว่าสิเป็นจั่งใดนะครับ ลำน้อยพี่น้อง เก็บไว้เมิดก็สิบ่พอปลูกนะครับ แต่ว่าคนก็ญาติกันพันธุ์นี้นะครับ เพราะว่าให้น้ำหนักดีนะครับ หัวดก หัวยาว หัวใหญ่นะครับ ถึงแม้สิบ่ได้แป้งนะครับ พี่น้อง ก็คนก็ยังต้องการนะครับ สำหรับพันธุ์นี้ เหมาะกับดินทรายนะครับ ดินร่วน ดินร่วนซุย ดินทรายนะครับ แต่ว่าจะบ่เหมาะกับดินเหนียวเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับพันธุ์นี้นะครับ นะครับ พี่น้อง ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้บ่าว chon กับสาวทรายนำนะครับ สำหรับภารกิจในการทำไร่มันสำปะหลังนะครับ ก็มาเก็บท่อนพันธุ์นะครับ เก็บท่อนพันธุ์มันสำปะหลังไว้ปลูกนะครับ ท่านผู้ชม ก็มันเหลืองตีนเต่านะครับ ลำน้อยๆ นะครับ นี่ลำน้อยๆ แต่ว่าหัวมันก็ให้พี่น้องเห็นแล้วนะครับ ก็ให้พี่น้องเบิ่งนะครับ หัวมัน สำหรับมันสำปะหลังพันธุ์นี้นะครับ หัวดีหัวยาวน้ำหนักดีนะครับ แต่ว่าบ่มีแป้งเท่านั้นนะครับ แป้งได้ประมาณ 25 นะครับ หน้าแล้งจังซี่นะครับ ก็ 25 26% นะครับ สำหรับแป้ง ถ้าเอาไปขายโรงแป้งนะครับ ก็จะได้อยู่ประมาณ 2 บาท 2 บาท 40 2 บาท 30 2 บาท 40 นะครับ แต่เฮาขายลานน้อยได้ 2 บาท 60 นะครับ ถึง 2 บาท 65 นะครับ เฮาขายลานน้อยนะครับ ซึ่งลานน้อยก็เสี่ยงกับตาชั่งนะครับ แล้วก็การหักนะครับ หัก 10% ของเฮานำนะครับ สำหรับในลานน้อยนะครับ ถ้าเฮาไปขายโรงแป้งจริงๆ นะครับ จะบ่มีการหักหยังนะครับ แต่ว่าจะหักเปอร์เซ็นต์แป้งนะครับ ถ้าหักเปอร์เซ็นต์แป้งเฮาได้ประมาณ 25% นะครับ ก็จะได้อยู่ที่ประมาณ 2 บาท 30 ถึง 2 บาท 45 นะครับ แต่เฮาขายลานน้อยจะได้ 2 บาท 60 ถึง 2 บาท 65 หรือ 2 บาท 70 นะครับ แล้วแต่พื้นที่ แล้วแต่ลานนะครับ ที่รับซื้อนะครับ ถ้าหากเฮาได้แป้ง 28 ขึ้นนะครับ 28% 28 29 30 นะครับ ก็จะได้ 3 บาทกว่านะครับ 3 บาทกว่า ณ โรงแป้งนะครับ โรงแป้งที่รับซื้อนะครับ ก็ภารกิจในมื้อนี้ก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับ กับคลิปนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับ ที่รับชม สำหรับพี่น้องที่อยากได้พันธุ์มันเหลืองตีนเต่านะครับ ก็ขอโทษขออภัยหลายๆ ลำน้อยนะครับ พี่น้อง นี่ลำน้อย แถมบ่าวชนก็บ่มีเวลาไปส่งให้พี่น้องนะครับ เก็บไว้ก็จะบ่พอปลูกอยู่นะครับ เพราะว่าพันธุ์นี้นะคนต้องการหลายนะครับ คนในบ้านก็เอากันหลายนะครับ จนบ่พอกัน เพราะว่าลำมันน้อยนะครับ ลำมันน้อยต้องเอาไว้หลายนะครับ เสี่ยงถ้าหากเฮาบ่ได้ปลูกในช่วงเดือนมีนาหรือเดือนเมษายนนะครับ ก็เสี่ยงกับมันจะตายมาครึ่งหนึ่งนะครับ ก็จะได้บ่กี่ท่อนนะครับ สำหรับพันธุ์นี้คือบ่ทนแล้งนะครับ บ่ทนแล้ง แต่ว่าถ้าหากปลูกนะครับ ถ้าหากเฮาปลูกแล้วนะครับ ฝนตก ดินชุ่มนะครับ เฮาปลูกแล้วนะครับ จะออกไวนะครับ แตกตาดีนะครับ แตกตาดีพวกนี้นะครับ มันพันธุ์นี้นะครับ พี่น้อง ก็ขอบคุณหลายๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้บ่าวชนนำนะครับ แล้วพ้อกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ จะมีคลิปหยังมาฝากก็ติดตามต่อไปกันเลยนะครับ พี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ